โอเค วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
น้ำตกเหวนรก
ครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ
น้ำตก
วัน
เหวนรก
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบเก้าค่ะ
ยี่สิบเก้า เดือน
สาม
มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้เราก็มากับ ไกด์นะครับ ป๋อมแปมพาทัวร์นะครับ วันนี้ก็จะพาเรามาที่เขาใหญ่นะครับ เป็น ชื่อสถานที่อะไรนะ
น้ำตกเหวนรกค่ะ
เหวนรกครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า น้ำตกเหวนรกจะเป็นยังไงนะครับ นะครับ นี่นะครับ ประกาศงดเข้าเที่ยวชมระหว่าง สี่โมงเย็นกับถึงหกโมงนะครับ จะได้รับอันตรายจากสัตว์ป่า อันนี้ระยะทางประมาณเท่าไหร่ครับ คุณป๋อมแปม
ไม่รู้เลย
อ๋อ แล้วก็ห้ามลงเล่นน้ำด้วยนะครับ ตอนนี้เราเจอกับ foreigner ครับ ก็เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศเส้นทางไปเรื่อยๆนะครับ เดินลงไปนะครับ ประมาณน่าจะสองกิโลได้นะ อากาศข้างนอกก็ สามสิบเจ็ด องศานะครับ แต่ เส้นทางเดิน ร่มนะครับ เย็น อันนี้ก็ทางชันนะครับ กว่าจะเป็นป่าใหญ่ได้นะครับ ใช้เวลา
ปีกนกหรือปีกไก่
สงสัยจะไม่ถึงเป้าหมายอีกแล้วครับ
หยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูป ส่งให้เพื่อนดู ไม่กินอันหนึ่งนะ
เรามาดูนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสะพาน นี่ทำป้องกันไม่ให้ยานพาหนะเข้ามา โอ้สะพานข้ามแม่น้ำใหญ่ โอ้ ถ้าเกิดเป็นตอน มีอุ้ย มีนกด้วย นู่นครับ นก กระสา นู่นก็เป็นนกครับ โอ้ ไหนมีชะโดด้วยครับ
โอ้ย มันจะพุ่งแรงมากกระเซ็นมายันนี่ แล้วคนก็ไปยืนถ่ายรูปตรงนั้นอ่ะ ตรงในคลิปอ่ะ เนี่ย
เออ ถ่ายรูปให้หน่อย คนครับ มาดูไกด์นำเที่ยวของเราครับ
โอ้ย ปานนั้นน่ะสิปั้นให้วิ่งเทรล ก็จะไปเป็นเป็นภาระคนอื่นเขา โอ้ย
ไปถ้าพร้อมแล้วก็ไปต่อ
เรื่องหมดเลยอ่ะ ดูดิ
นี่เหลืออีกนิดเดียวเองครับข้างบนโน่น
จนสั่นนะพี่คิม
โอ้ ความชันประมาณ
คือปกติอะปองก็ไม่เป็นนะเว้ย
แปดสิบห้าองศาเองครับ ไปกันต่อ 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 อ้าว พออีกแล้ว กินข้าวอิ่มๆมาเดิน
พี่คนนั้นเขาจนถึงแล้วมั้ง เนาะ
ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวัน อาทิตย์ที่ น่าจะ ยี่สิบแปด นะครับ อ้าวไม่ใช่นะครับ วันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ เขาใหญ่นะครับ ข้างหน้าเราเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นนู่นนะครับ เป็นเขาอีโต้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ เทือกเขาอีโต้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะ เดินไปดู คาเฟ่กันนะครับ ว่าเปิดหรือยัง นี่ก็เป็นไกด์คนเมื่อวานนะครับ ที่พาเราไป เอ่อ น้ำตกเหวนรก อ๋อ ที่เราปวดตัวเพราะเราไปเดินน้ำตก จำได้แล้ว พูดอะไรสักหน่อยฮะ
เห็นไหมป้ายแดง นี่คิดว่าบรรยากาศดี อืมเขาอีโต้
เต็มหยด
เออมันก็รอนะ
อย่างนี้ครับ ตัวนี้ อยู่ในนี้
แยกชีวิตลงป่ะ
ทุกคนครับวันนี้เราก็จะมา ขี่ม้านะครับ ก็นี่เป็นอุปกรณ์บังคับม้านะครับ
บอกว่าเรียกเครื่องมือบังคับม้า
<laughs> เครื่องมือบังคับม้า ตอนนี้นู่นนะฮะ เดินเข้าสนามมาแล้วเจ้าแคทเคทกับมากิมาโอนะ
นี่อะไรชุด สาวใช้ชุดไม่ใช่
ถ่ายวิดีโอตอนตกน้ำเลยนะ
เลย
ระดับนี้แหละแม่
จับจับที่หัวอาน จับที่หัวอานด้วย มือจับหัวอานอึ๊บเออ ตบมือจับนี่เด็กโกนนี่ เออจับเด็กเออนั่นละเออแล้วก็ทิ้งตัวขึ้นหนึ่งสอง สาม
ตรงก่อนอ่า
ต่อไปลงจากม้าก็ทำจับกันจับกันขึ้น กอดโคนกอดโคนแล้วก็จับแล้วก็เตะขาผ่าแล้วก็มันละที่เออ เออแล้วก็หย่อนตัวลง
ทำยังไงแล้วนะ
กอดกอดจับเออเตะขาผ่าขา เออยืนไว้ยืนไว้ข้ามหัวจับที่ท่าอ่านข้ามมือจับที่ท่าอ่านขาลงสิ เออยืนไว้นั่งเออเอาหย่อนตัวลง ยกมือ
อะไรนะ